ซากุระมินนาเดตาเดตาความทรงจำเก่าๆที่แสนสำคัญ จะเก็บเอาไว้ไม่บอกให้เขาตอนให้มันเป็นความลับของเราเท่านั้น มันคือรสชาติน้ำในตา
สิตาพยายามคือสิตาตอนที่มีรุ่น 3ใช่ไหมสิตาก็ไม่ค่อยได้คุยกับใคร แต่ตอนนี้มีรุ่น 3สิตาพยายามอย่างมากที่จะคุยกับรุ่น 3 <laughs> ค่อนข้างพยายามแบบยังไม่ได้คุย แต่พยายามจริงๆนะ <laughs> จำชื่อรุ่น 3ได้หมดแล้วทุกคนอย่าแซวสิโอ้ยทุกคนสิตาแบบคือสิตาไม่รู้คือสิตาทำตัวไม่ถูกแบบว่าคือทุกคนน่ารักกับสิตาอยู่แล้วแหละแบบเวลาได้คุยกัน แต่ว่าจะไม่ค่อยได้คุยก่อน แล้วก็สิตาเชื่อว่ามันไม่มีใครทักสิตาก่อนอยู่แล้ว เพราะว่าแบบเราจะหน้าตาน่ากลัว มากแล้วก็ ไม่รู้ <laughs> แต่ก็ต้องจำชื่อรุ่น 4แล้ว แต่ว่าแบบในอนาคตหมายถึงทั้งรุ่น 4 รุ่น 5 รุ่น 6 ถ้าสิตายังอยู่ก็แบบก็คุยได้นะ <laughs> สิตาไม่ได้น่ากลัวเลยสิตาแค่ชวนคุยก่อนไม่เป็น แล้วก็ถ้าสมมติสิตาต่อ conver ไม่เป็นก็แปลว่าสิตาแค่คุยไม่เป็นเฉยๆอะสิตาแบบสิตาแค่แปลกอะทุกคนสิตาแค่ไม่มีอะไรเลยเฉยๆแต่สิตาแค่แปลกอะ <laughs> คือแบบบางทีแบบแรกๆก็ไม่ได้รู้สึกอะไรหลังๆแบบเข้าไปในห้องซ้อมแล้วก็จะมีแบบกระเป๋าของทุกๆคนวางอยู่เต็มไปหมดเลยแล้วบางทีแล้วมันก็ไม่มีที่เหลือให้เราแล้วถ้าเราเข้าไปช้าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็ไม่รู้จะไปนั่งตรงไหนแล้วก็ไม่รู้จะไปนั่งข้างใครถ้าเป็นเมื่อก่อนก็จะนั่งอยู่กับปริมะ <laughs> แต่ว่าตอนนี้มันไม่มีแล้วคือแบบอะไรเงี้ยแต่ก็พยายามคุยด้วยอยู่นะแล้วก็แบบเหมือนช่วงนี้จะมีน้องแพรที่ชวนคุยสิตาคุยสนุกมากนะ <laughs> เพราะว่าทุกคนไม่รู้สิตาไม่รู้ว่าในชีวิตจริงอะที่มันอยู่ด้วยกันนานๆอย่างเงี้ยคือสิตาคุยไม่เป็นนั่นแหละคืออย่างแบบอย่างน้องแพรก็จะ ทักสิตาก่อนคือสิตาอาจจะไม่ค่อยได้พูดเยอะหรือว่าแบบไม่ค่อยได้ตอบเยอะอะไรเงี้ยแต่ว่าสิตาดีใจนะที่แบบชวนสิตาคุยหรือแบบอะไรอย่างเงี้ยแต่สิตาแค่คุยไม่ก่อนคุยไม่เป็นเฉยๆแล้วว่าหมายถึง แล้วมันแปลกเนาะหมายถึงว่าสิตาจริงๆสิตาพูดกับ member ได้นะสิตาไม่พูดหมายถึงว่ากับทุกๆคนว่าสิตาไม่มีอะไรก็คือไม่รู้ทำไมแต่สิตาสามารถคุยกับแฟนคลับได้ <laughs> จริงๆแล้วสิตาต้องอยู่กับคนที่คุยเก่งๆคือสิตาแบบหลายทีสิตาพยายามแบบส่องพฤติกรรมของคนที่ friendly ในวงใช่ปะแบบแชมพูหรือว่า ไข่หวานอย่างเงี้ยที่แบบชอบชวนคนอื่นคุยแบบนี่เราจะแล้วแบบสักพักก็สนิทกับทุกคนแล้วก็คุยเล่นได้กับทุกคนแล้วจะแบบ <gasps> so amazing จะแบบ ท่านอาจารย์แต่ว่าสิตาก็ได้แค่นั้นแหละแล้ว ก็ <laughs> ไม่สามารถไป adopt ใช้ได้ <laughs> คือเราไม่ใช่แบบ introvert อะไรขนาดนั้นหรอ <laughs> คือแบบบางทีมันดูตลกอะแบบหมายถึงว่าทุกคนจำช่วงทริปนายักล่าสุดได้ปะที่แบบที่ฮูปลงรูปแล้วก็มันมีทุกคนยกเว้นสิตาคืออันนั้นสิตาไปโยโกฮาม่าคนเดียวแล้วแบบสิตาก็รู้สึกว่าโอ๊ยเราไม่ควรที่จะปลีกวิเวกขนาดนั้นอะปีนี้จะเข้าสังคมให้มากขึ้นอะไรเงี้ยใช่แล้วสิตาอยากจะสนิทกับคนให้ได้เยอะๆอย่างเงี้ยแต่สิตาคิดว่าตอนนี้ช้าไปแล้ว หมายถึงว่าตอนนี้มันจะมาเริ่มตอนนี้มันก็ช้าไปแล้ว ก็เลยคิดว่าอาจจะเพราะว่าปริมาไม่อยู่แล้วสิตาก็เลยรู้สึกเงาๆพี่ฟอด้วยอะไรเงี้ยว่าปกติก็จะคุยเล่นอยู่กับไม่กี่คนทุกคนอีกเรื่องนึงคือสิตากลัวคนตลก <laughs> เพราะสิตารู้สึกว่าสิตาไม่ใช่คนตลกเลยใช่ปะคือไม่ใช่หมายถึงว่าไม่ใช่ในแง่ของแฟนคลับนะกับแฟนคลับสิตาชอบมากๆแต่ว่าในชีวิตจริงอะแบบว่าหมายถึงว่าในชีวิตการทำงานหรือว่าชีวิตการเรียนอะสิตากลัวคนตลกที่สิตาไม่สนิทมากๆเพราะว่าจะเป็นขั้วตรงข้ามเพราะว่าสิตาแบบคือไม่ใช่กลัวแบบไม่ชอบนะคือสิตารู้สึกว่าสิตาแบบไม่ใช่คนแบบนั้นใช่ไหมสิตาก็เลยไม่ get <laughs> คนดูตลกเยอะจัดไม่ใช่หมายถึงว่าทุกคนลองคิดภาพแบบเหมือนเป็นภาพวาดแบบเป็นห้องสี่เหลี่ยมใช่ป่ะติ๊ดๆสิตานั่งอยู่มุมนี้คนที่ตลกอ่ะก็จะต้องนั่งตรงข้ามคือจะไม่มีทางที่จะได้นั่งใกล้กันแน่นอนแบบคนที่ตลกและ friendly เนอะปะส่วนคนที่เงียบอ่ะมันก็จะนั่งด้วยกันอะไรเงี้ยคือทุกคนนึกภาพในห้องเรียนอ่ะในห้องเรียนแบบว่าแก๊งที่เขาแบบสีสันก็จะนั่งด้วยกันอยู่ตรงนี้ส่วนแก๊งที่โอตาคุอะไรอย่างงี้ก็ได้แบบเราอ่ะก็จะแบบอยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วในชีวิตสิตาในชีวิตการเรียนนะสิตาจะชอบโดนกลุ่มตลกอ่ะ adopt ไปเลี้ยง <laughs> ถูกไหม อาจจะไม่ตลกที่สุดในนั้นแต่ก็จะแบบโดนสิตาทำตัวไม่ถูกแบบว่าหมายถึงว่าคือที่ก็อยากคุยเล่นด้วยนะแต่ว่าที่สิตาไม่ตลกเลยอะ <laughs> อะไรเงี้ยก็จะโดนกลุ่มตลก adopt ไปเลี้ยงในสมัยโรงเรียนนะแต่พอมันเป็นแบบในการทำงานแบบเนี้ยจะยิ่งรู้สึกว่าแบบ เสียงดังจัง <laughs> บางทีก็จะแบบรู้สึกว่าเสียงดังจังอะไรอย่างเงี้ยนิดนึงแต่ว่าก็จะรู้สึกว่าโอ้ตลกดี <laughs> แต่ว่าถ้าเราขำด้วยเราจะเซอร์หรือเปล่าเขาไม่ได้ชวนเราคุยแต่เราก็ได้ยินแล้วเราก็ขำนะแล้วก็แบบรู้สึกก็ขำอยู่ในใจอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ได้ขำออกมาแบบขำไว้ลึกๆในใจเพราะว่าถ้าขำด้วยมันจะดูเสลอไหมนะแบบเขาไม่ได้ชวนเราคุยเขาคุยกันเองอะไรเงี้ยแต่เราได้ยินเฉยๆแล้วก็ขำ <laughs> อย่างเงี้ย เราคิดมากสิตาซับซ้อนเรื่องการเข้าสังคมมากทุกคนสิตาก็เลยรู้สึกสิตาว่าสิตามีปัญหาเรื่องการเข้าสังคมนิดนึงคือแบบสิตาชอบฟังคนตลกพูดนะแบบว่าโอ้ทำไมแบบพูดอะไรก็น่าฟังไปหมดเลยมันตลกจังอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ได้ขำเงียบๆในใจหน้าอย่างเงี้ย แต่ขำอยู่นะ อ๋อสิตารู้แล้วว่าทำไมสิตาคุยกับทุกคนได้เพราะทุกคนเข้าหาสิตาก่อนไงทุกคนเข้ามาจับมือสิตาสิตาก็เลยคุยได้แต่ในชีวิตจริงอะในชีวิตจริงมันไม่มีใครมาคุยได้จากอะไรไปคุยกับใครก่อนเฉยๆรุ่น 3จะมีใครยิ่งใหญ่ใน CGM ไหมครับ <laughs> อันนี้คือมาให้แม่หมอดูเหรอไม่รู้สิตาชอบทุกคนในนี้ก็คือปีที่แล้วเป็นปีที่ผ่านไปไวมาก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 จนสิตากลัวใช่ปะคืออยู่ๆสิตาก็ไปอ่านเจอทวิตหนึ่งเขาบอกว่าสมมติว่าแม่มีอายุเหลืออยู่บนโลกนี้15ปีแล้วเรากลับบ้านได้ปีละ2ครั้งเท่ากับว่าเราจะได้เจอแม่20ครั้งหรือ30ครั้งอะไรประมาณนี้แล้วมันก็อยู่ก็ทำให้สิตานึกได้ว่าปีนี้สิตา22แล้วถ้าสมมติสิตาไม่อยากแก่นะคืออย่างสิตากลัวความแก่มากสิตาอายุ22ใช่ไหมถ้าสมมติสิตาอยากจะตุยเย่ตอน45อย่างเงี้ยสิตาทนเห็นหน้าตัวเองเหี่ยวไม่ได้อย่างเงี้ยสิตาแบบเดินทางมาครึ่งชีวิตแล้วแล้วสิตารู้สึกว่าทุกอย่างมันไวมากจากที่สิตาแบบเด็กๆทั้งที่ความ ทรงจำของสิตาตอนเด็กสิตายังนอนกอดตุ๊กตาอยู่เลยทุกคนแล้วสิตาก็ยังใส่เสื้อการ์ตูนลายอนิเมะทั้งที่ปีนี้สิตาอายุ22แต่สิตายังใส่เสื้อลายอนิเมะเหมือนตอนที่สิตาแบบ15 16ตอนที่สิตาเพิ่งเข้ามาใน CGM ทุกอย่างมันไวมากแล้วปีที่แล้วก็ไวมันยิ่งตอกย้ำว่าทุกอย่างมันไวมากปีนี้สิตาเลยแบบสิตาจะตั้งใจไปหายายให้ได้บ่อยๆแล้วก็จะอยู่กับฟูยุให้ได้เยอะๆตอนนี้สิตายังคิดไม่ออกเลยว่าสิตาจะทำใจยังไงเรื่องแก่ลงเพราะแบบสิตารู้สึกว่าถ้าสิตาแบบไม่สวยอ่ะก็คงไม่น่าจะเหลืออะไรแล้ว <laughs> พอคิดได้อย่างเงี้ยสิตาอายุ22แล้วสิตาจริงๆสิตาแบบฐานเงินเดือนก็ยังไม่ได้เยอะยังไม่เป็นวัยรุ่น100 ล้านเลยหมายถึงว่าสิตาก็ดูในโซเชียลที่แบบวัยรุ่นที่เขาประสบความสำเร็จตอน26 27สิตามีเวลาเหลืออีกไม่กี่ปีที่จะแบบต้องประสบความสำเร็จให้ได้สิตาแบบรู้สึกว่าสิตากดดันตัวเองเกินไปไหมอะไรอย่างเงี้ยหมายถึงในอายุเท่านี้เนี่ยแบบมันซีเรียสใช่ไหมทุกคนเสร็จแล้วอ่ะมันซีเรียสแล้วสิตาก็เลยรู้สึกว่าสิตาอยากจะใช้ชีวิตให้คุ้มค่าคุ้มค่ามากๆแต่ว่าก่อนหน้านี้สิตาก็ใช้คุ้มแล้วหมายถึงว่าสิตาก็เรียนไปด้วยทำงานไปด้วยแล้วก็แบบพยายามที่จะทำทุกอย่างไขว่คว้าทุกอย่างแล้วก็เต็มที่ทุกอย่างเหมือนว่าจะไม่มีพรุ่งนี้แล้วแต่จนสิตามัน suffer อ่ะสิตาก็เลยไม่รู้ว่าจริงๆแล้วแบบเหตุผลในการมีชีวิตของมนุษย์คนหนึ่งมันคืออะไรกันแน่หมายถึงว่าอยู่ไปเพื่อให้เก่งขึ้นเรื่อยๆเก่งขึ้นแล้วไงต่อแล้วมีเงินแล้วยังไงต่อสุดท้ายสิตาก็ไม่ได้อยากจะได้ทุกอย่างบนโลกใบนี้หรือถ้ามันมีวันนั้นจริงๆวันที่สิตาครองโลกได้หรือว่าซื้อทุกอย่างบนโลกใบนี้ได้แล้วมันยังไงต่อมันแค่นั้นเลยแต่แบบสิ่งที่มันซื้อไม่ได้ด้วยเงินหรือว่าความสำเร็จมันเป็นอะไรที่เป็นแบบอายุขัยของแมวสิตาหรือว่าการที่จะเป็นอมตะหรือว่าการสตาร์ฟตัวเองให้อยู่ในวันนี้ตลอดไปสิ่งที่สิตาต้องการมันไม่สามารถที่จะเป็นอะไรที่เงินหรือว่าความสำเร็จมันซื้อได้แล้วก็เลยรู้สึกว่าแล้วในอนาคตมันทำไปทำไมแต่ว่าคือไม่ได้เครียดนะคือมันเป็นปีที่ทำให้รู้สึกแบบนี้เฉยๆก็เลยไม่กล้าตั้งโกในปีนี้เลยว่าจะเอายังไงกับชีวิตดีแล้วสิตาก็ได้รู้แล้วว่าสิ่งที่สิตากลัวที่สุดในชีวิตคือเวลาค่ะกลัวยิ่งกว่ากล้วยอีก
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ VR และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย iAM48 Application.